ด้วยจุดประสงค์ของอาจารย์ที่ได้เอาอาหารไปโปรยไว้ให้เขาก็คือนี่แหละเหตุการณ์ตัวนี้แหละ ที่มันลงไอ้รบกวนพืชผลการเกษตรชาวบ้านเขา ก็เลยต้องดักไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
ที่ผ่านมาเขาก็ ทิ้งเลยเนาะ
ใช่
เขาแบบไหนบ้างนะพระอาจารย์ที่แบบ
ยาเบื่อ
ค่ะ
ผสมเลย ก็เลยเอาข้าวก้นบาตรนั่นแหละมีตามมีตามเกิดเนี่ยลูกก็คุยกันกับเขาพอเขากินอิ่มเขาก็กลับขึ้นดอยอย่างเงี้ยลำพังอาจารย์รับภาระอยู่เดือนละตัน
เป็นอาหารอะไรบ้าง
เม็ดข้าวโพด
ตันละเท่าไหร่คะ
ตัน
14,000ก็คือเมื่อก่อนนี่เนาะ ตรงนี้ก็เต็ม แล้วก็ตรงไหล่เขาแถวนั้นอ่ะ เต็มหมดอ่ะจนอาจารย์ไม่กล้าจะเดินไปไหน เพราะเดินไปเขากลัว เพราะสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนาะ คำว่าสัตว์ป่าเขายังมีความกลัวคนอยู่ คือเขากลัวคนทำร้าย อย่างนกที่อาจารย์ปล่อยไป5ตัวเมื่อต้นปีนี้ ก็หายเข้าป่าไปละ ก็คือกลับคืนสู่ธรรมชาติ ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้อยู่3ตัว ซึ่ง3ตัวนี้อาจารย์ฟักจากไข่มาเอง ได้ไข่มาทั้งหมด30กว่าใบ แต่ก็ฟักออกไปก็เหลือแค่นี้
ที่ฟักนี่หมายความว่าเขาทิ้งเหรอครับหรือว่าเพราะว่าอะไรครับอาจารย์
ชาวบ้านเขาไปหาของป่า
แล้วเจอ
แล้วทีนี้เขาไปเจอ คือสัญชาตญาณของเขาถ้าเกิดว่าคนไปเจออย่างนั้นแล้วเขาจะทิ้งรัง ถ้าหากว่าไม่เก็บมา
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเก็บมาทีเนี้ย บางคนเขาเอามาให้ บางคนเขาเอาเข้าไปกิน
อืม
ไอ้ที่เอามาให้นี่คือแค่คนเดียวนั่นนี่เราก็เลยมาฟักเสร็จแล้วก็เลี้ยงอนุบาล
อืม
พอโตก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอย่างเงี้ยทุกปี
เฮ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้สงกรานต์ น้องสงกรานต์เนี่ย นี่มีนาเนี่ยตัวพี่เขาเกิดก่อนเขาเพราะปกติเขาจะกางมุ้งให้นอนอยู่ในนั่นน่ะแต่ทีเนี้ยเผอิญ กรงไม่ค่อยดีละ
ตอนนั้นนกยูงพันธุ์ไหนครับอาจารย์
อ๋อไก่ <laughs> คือ
<laughs>
ที่เราเอาไก่มาเลี้ยงด้วยนี่คือรู้ไหมเพราะอะไร
นะครับอาจารย์
นี่แหละตัวชี้วัดว่า มีโรคไม่มีโรคถ้าเกิดว่าไก่เนี่ยมันจะไวกับโรคถ้าไก่เป็นโรคปุ๊บเนี่ยเราจะได้แยกนกออกทันทีเลย ถ้าปล่อยออกพาไปหากินเขาไม่ไปไหนหรอกถ้าอาจารย์เดินขึ้นกุฏเขาก็ไปนั่งนอนอยู่บนโต๊ะอันนั้น เขาก็ป้วนเปี้ยนอยู่ฮะนะ ถ้าพาเขาไปไหนเขาก็ไป ไม่พาเขาไปเขาก็เฝ้าอยู่งั้นนะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะมันไม่มีงบเพราะลำพังเนี่ยนี่แหละด็อกเตอร์ที่เอาผ้าป่ากันมาให้อาจารย์100,000นะมาทำตรงนี้แหละแล้วทีเนี้ยไอ้ที่มุงมันก็เลยไม่มีคันเนี้ย เวลาฝนตกมาก็เปียกเละ
ชีส
คือถ้าหากว่าอยากจะทำให้มันดีก็คือมีหนึ่งกรงอนุบาล
ต้องวัด คงอนุบาล
คือทำเป็นรั้วรอบขอบชิด ป้องกันไม่ให้ยุงกัดคือทำไมถึงเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าทำไม่ดียุงไปกัดก็เป็นฝีดาษ เป็นโรคฝีดาษขึ้นมานี่เกือบไม่รอดเนี่ยเห็นปากไอ้ตรงนั้นอยู่ไหมล่ะ ยุงไปกัดเขาเป็นฝีดาษขึ้นมาก็ต้องรักษา
อาจารย์
ถ้ารักษาไม่ดีก็ตาย
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าหมายถึงเขาก็มีชีวิตหมายถึงปกติเขาก็มีชีวิตอยู่ในป่านะเนาะ
ใช่
หมายความว่าจริงๆเขาก็ต้องเอาตัวรอด
ตัวที่แข็งแรงแค่นั้นที่รอด
อ๋อ
อ่อนแอก็แพ้ไป
แต่ว่าการที่พระอาจารย์ดูแลนี่คือดูแลที่เขาอ่อนแอนะ
ทั้งหมดทุกอย่าง
อืม
เอาหมดทุกรูปแบบ
เหมือนที่หนูไป
ทั้งรักษาทั้งปฐมพยาบาลทั้งอะไรถ้าเป็นโรคเป็นภัยขึ้นมาก็ต้องหาหยูกหายาให้เขา
แต่ว่าอย่างท้ายสุดที่พระอาจารย์บอกว่าพอเขาแข็งแรงพอก็พระอาจารย์ก็จะเอามาปล่อยสู่ป่า
ก็คือ ขวบก่อนให้เขาโตก่อน
1 ขวบเนาะ
อ่า
เสร็จแล้วนะคะภารกิจของเราก็ได้ข้อมูลมาเยอะมากนะคะเดี๋ยวพวกเราจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญด้วยกันเป็นการร่วมบุญที่เราอาจจะไม่เคยได้ร่วมบุญที่ไหนเลยเพราะว่าครั้งนี้เราทำบุญกับนกยูงเนาะช้างเราก็เคยไปร่วมบุญมาแล้วเนาะเต่าก็ร่วมบุญมาแล้วอะครั้งนี้ก็จะเป็นนกยูงนะคะเป็นหนึ่งสัตว์ป่าอนุรักษ์ของไทยที่มีความสำคัญทางด้านศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมคนฝากติดตามทีมทำงานคณะทำงานด้วยนะคะ
แอบกระซิบหน่อยอาจจะมีเรื่องราวที่พี่หมอบีต้องมาดู
มีเคสโหด เคสโหดจริงเดี๋ยวต้องหาเวลาคุยกับพี่บีที่แบบ เจน2ต้องเข้าแล้วเนี่ย ทูตสื่อวิญญาณนกยูงไทย